ข่าวแรกของเรานะคะมาตอบคำถามของคุณผู้ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกกี่วันนะคะความหนาวเย็นแบบนี้นะคะอยู่กับเรามาตั้งแต่วันที่ 28 แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะและจะหนาวเย็นต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 31 มกราคมนั่นเองค่ะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะคะที่จะลดลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้นะคะประเทศไทยค่ะมีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในหลายพื้นที่นะคะทั้งอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้าในพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยและก็ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ห่วงใยประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวจากรายงานลักษณะอากาศทั่วไปของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะพบว่าตั้งแต่วันที่ 28 มกราคมแล้วนะคะต่อเนื่องจนถึงวันที่ 31 มกราคมค่ะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้ประเทศไทยตอนบนนะคะมีอากาศที่หนาวเย็นลงกับมีลมแรงและอุณหภูมิโดยเฉลี่ยที่จะลดลงที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสเลยค่ะ
ในช่วงระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 มกราคม 2566 ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้น ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังภัยอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งด้วยค่ะ ขณะที่ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ
ทั้งนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือทุกด้านทั้งการเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลากนะคะความพร้อมเรื่องบุคลากรเครื่องจักรเครื่องมือระบบสื่อสารสำรองเพื่อบูรณาการให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีตลอดจนประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้ประชาชนคาดว่าจะได้รับผลกระทบและก็ทราบข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนเพื่อเตรียมพร้อมในการอพยพได้อย่างทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ขึ้นค่ะ
ในส่วนของพื้นที่ที่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออก ที่มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งด้วยค่ะ
แล้วก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะคะ หรือหน้ากากผ้าเมื่อต้องไปทำกิจกรรมหรือรวมกลุ่มกับคนเป็นจำนวนมากนะคะหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด-19 นะคะ แม้ว่าสถานการณ์ในประเทศไทยของเราจะคลี่คลายแล้ว ตลอดจนเข้ารับวัคซีนโควิด-19 รับเข็มกระตุ้นเพื่อลดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตหากติดเชื้อ และให้อยู่ร่วมกับโควิด-19 อย่างปลอดภัย ป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดซ้ำในประเทศไทยของเราอีกค่ะ อากาศนะคะคุณผู้ชมคะหนาวพรุ่งนี้อีก1วันนะคะ วันนี้พิษณุโลกโดยเฉลี่ยก็ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ 10ประมาณ15องศาได้ไหมคะ
หนาวตั้งแต่ประมาณนั้นได้นะคะหนาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อเนื่องจนถึงวันนี้ พื้นที่ภาคเหนือตอนบนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ บอกอุณหภูมิให้เราสองคนได้อิจฉากันด้วย
ใช่ของเราใน15องศาก็หนาวแย่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะบริเวณยอดดอยนะคะ ต้องเลขตัวเดียวแน่ๆเลยนะคะ หนาวเย็นขนาดนี้ถ้าคุณผู้ชมไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไปเที่ยวเขาเที่ยวดอยกันในช่วงนี้ก็พก ผ้านะคะ แล้วก็เสื้อ
ใช่ค่ะผ้าผืนใช่เสื้อหนาๆเลยเพราะว่าอากาศหนาวจริงๆบนยอดดอยค่ะ
ใช่